เปิดดวงราศีตุลและลัคนาราศีตุล ในเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ ในคลิปนี้ท่านสามารถรับชมได้ ทั้งชาวราศีตุลและผู้ที่มีลัคนากำเนิดสถิตที่ราศีตุลหรือว่าลัคนาตุลนั่นเองนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือฟ้าหลังฝนอย่างแท้จริงนะครับ นี่คือฟ้าหลังฝนนี่คือการพลิกฟื้นนะครับ จากเหวสู่ฟ้าเลยอ่า การพลิกฟื้นนะจากเหวสู่ฟ้านะครับช่วงตุลาคมที่ผ่านมาดาวประจำตัวก็เป็นวินาศแถมเป็นนิจจะคือเสื่อมนะครับราศีตุลทำอะไรก็ไม่ค่อยจะ ถนัดถนีสักเท่าไหร่ไม่ค่อยจะคล่องตัวสักเท่าไหร่นะทำอะไรก็มันจะติดขัดนะในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพราะดาวประจำตัวเนี่ยก็เป็นวินาศใช่ไหมเออก็ต้องทำตัวเล็กๆทำตัวรีบๆแอบๆนิดนึง <laughs> ทำตัวให้เล็กลงหน่อยนะช่วงที่ผ่านมานะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเราสามารถทำตัวใหญ่มากขึ้นได้นะฮะ <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้แบบใหญ่แบบพองลมอย่างเต็มที่นะเพราะว่าครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวอาทิตย์ที่เป็นนิจจาเนี่ย คือเสื่อมเนี่ยยังทับลัคนาราศีอยู่ ส่วนครึ่งเดือนหลังเนี่ยหลังวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยอาทิตย์เนี่ยย้ายออกนะครับ จากดวงชะตา นะก็จะไม่เสื่อมแล้วอาทิตย์ไม่เสื่อมแล้วดาวศุกร์ก็เป็นเกษตรนะดาวประจำตัวเป็นเกษตรคือมั่นคงนะ ดาวพุธเนี่ยนะครับทับลัคนาราศีนะครับ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะแปลว่าความก้าวหน้า แสดงว่าชีวิตท่านมีเกณฑ์จะเติบโตก้าวหน้ารุ่งโรจน์ จะเริ่มในเดือนพฤศจิกายนนี้แหละนะครับนี่คือดวงดีๆของชาวราศีตุลครับเรามา เริ่มกันในเรื่องแรกเลยก็คือเรื่องการงานก่อนนะครับเรื่องการงานครับชาวลัคนาราศีชาวราศีตุลแล้วก็ลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวการงานเนี่ยจริงๆก็คือดาวจันทร์นะครับแต่เราดูเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนาะโดดเด่นมากๆนะครับดาวพฤหัสบดีครับเป็นมหาอุดทับลัคนาไม่ได้ทับลัคนาราศีพูดผิด สถิตอยู่ในเรือนการงานนะครับสถิตอยู่ในเรือนการงานแสดงว่าคุณนะครับ จะได้รับการ support สนับสนุนนะครับเอื้อเฟื้อเกื้อกูลช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่จากคนอื่นๆนะครับหรือว่าจาก เพื่อนร่วมงานนะครับ เพื่อนฝูงนะครับหรือแม้กระทั่งญาติพี่น้องเนี่ยก็ดีมากๆนะครับมาช่วยเหลือแล้วก็คนในวงสังคมเนาะเพื่อนร่วมงานต่างๆรวมไปถึง คู่แข่ง นะครับหรือศัตรูเนี่ย คุณก็จะได้ประโยชน์จากเขาด้วยนะ มันไม่ใช่ว่าการที่คุณมีคู่แข่งในด้านการงานหรือธุรกิจ มีศัตรูทางด้านการงานหรือธุรกิจเนี่ย แล้วคุณจะ มีแต่ผลเสียเสมอไปไม่ใช่นะ มันมีผลดีด้วย ผลดียังไงนะครับคู่แข่งของคุณศัตรูทางธุรกิจเขาจะเป็นคนที่เก่ง ความเก่งตรงนี้ครับ มันจะมากระตุกต่อมเรานะว่าเราเป็นรองอะไรเขา แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งหรือว่าเราถึงจะ ชนะเขาได้ มันทำให้เรานั้นมีความกระตือรือร้นนะครับมันทำให้เราเนี่ยนะมีความกระเตื้องนะฮะมีแรงกระตุ้นขึ้นมา อ่าไม่งั้นก็สบายๆไปเรื่อยๆใช่ไหม ถ้าไม่มีคู่แข่งก็ทำแบบสบายๆไปคราวนี้มันมีคู่แข่งครับมันทำให้ลัคนาราศีตุลต้องกระตุ้นตัวเองต้องมีแรงกระตุ้นขึ้นมาเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับให้มีระดับที่สูงขึ้นนะครับให้มีคุณภาพมากขึ้นเห็นไหมมันตรงนี้ส่งผลให้การงานของคุณเนี่ยมันมีคุณภาพมากขึ้นนะ แล้วก็มีในเรื่องของการขยับขยายความก้าวหน้าขึ้นมานะครับถ้าเรามอง ปัญหาเนี่ย ถ้าเรามองว่าเป็นอุปสรรคนะเรามองว่าเป็นความซวยเนี่ย เราก็ไม่เติบโตหรอกครับนะเราก็จะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป แต่ถ้าเรามองปัญหาให้เป็นความท้าทาย มองปัญหาให้เป็นบันไดนะ ให้เราต้องพยายามก้าวขึ้นไปนะนะครับรับรองว่าในอนาคตคุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับ นี่คือ mindset ที่ อยากให้ชาวราศีตุล และลัคนาราศีตุลเนี่ยคิดแบบนี้ในช่วงเวลานี้นะครับคุณอาจจะไม่ต้องคิดแบบนี้ตลอดเวลาก็ได้นะเวลาที่คุณดวงดีๆแล้วคุณจะชิลกับชีวิตยังไงก็ตามแต่ถ้าในช่วงเวลานี้ ก็ขอ ขออนุญาตนำเสนอ นำเสนอ mindset แบบนี้วิธีคิดแบบนี้แล้วกัน นะเผื่อจะได้ทำให้ชีวิตมันมี energy นะครับ เพราะนั้นเรื่องงานดีไหมดีแต่ก่อนจะดีเนี่ย ต้องฝ่าฟันนิดนึงนะครับต้องเอาปัญหา มาเป็นความท้าทายมาเป็นบันไดในการก้าวขึ้นไปนะครับ ต่อมาเรื่องการเงินเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าการเงินดีขึ้นครับการเงินดีขึ้นมีอยู่สองปัจจัยการที่การเงินดีขึ้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ยย้ายเข้าสู่ ตำแหน่งราศีพิจิกเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยในวันที่ยี่สิบหกตุลาคมเพราะฉะนั้น คนที่ ทำงานประจำ แล้วได้เงินเดือนแบบ เท่ากันทุกเดือน คุณอาจจะไม่ต้องสนใจตรงนี้ แต่ว่าคุณอาจจะต้องสนใจเรื่องรายจ่ายเพราะรายจ่ายคุณจะน้อยลงคุณอาจจะหมดหนี้ในบางรายการอาจที่ผ่อน ผ่อนสินค้าอะไรบางอย่างมาแล้วมันหมดลง สินค้าที่คุณผ่อนมันมันผ่อนหมดพอดีหรือคุณเอาไปปิดหนี้มันพอดีกลายเป็นว่าการเงินเหลือเก็บมากขึ้น นี่คือคนที่ทำงานประจำนะแล้วมีเงินเดือน เพดานเงินเดือนนะที่ฟิกอยู่แล้วก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ทายว่าดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีการเงินจะดี บางคนก็สับสนอาจจะดียังไงอ่ะกูก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยอ่า <laughs> ก็จะต้องชี้ให้เห็นว่าไอ้ที่ว่ามันดีหมายถึงว่าคุณอาจจะเหลือเก็บมากขึ้นเพราะว่ารายจ่ายมันลดลงไงนึกออกไหมอ่าและในส่วนคนที่ทำงานที่เงินเดือนไม่ได้มีเพดานล่ะนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของการทำแล้วได้คอมมิชชั่น หรือบางทีบางคนเนี่ยค้าขายทำธุรกิจส่วนตัว พวกนี้รายได้มันไม่ไม่ fix นะไม่ตายตัวนะครับ เพราะฉะนั้นพอการเงินดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีนะครับ คุณเนี่ยมีเกณฑ์จะรวยขึ้นเลยนะ มีเกณฑ์จะรวยขึ้นในขณะเดียวกันรายจ่ายนะก็อาจจะลดลงก็ได้ หรืออาจจะเท่าเดิมหรืออาจจะมากขึ้นก็ได้นะครับ แต่เมื่อดาวเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยรายได้มันจะเพิ่มขึ้น นะครับ ถ้าถ้าคุณทำงานแบบรายได้ไม่ fix นะอ่ารายได้จะเพิ่มขึ้น ถ้าเกิดทำงานแบบรายได้ fix ได้เงินเดือน fix นะครับรายจ่ายจะน้อยลงนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ หาเงินได้ง่ายขึ้น ใครที่ทำงานเงินเดือนเงินเดือน fix นะ แต่ว่าอยากจะหา job พิเศษ อยากจะมีงานเสริม คุณจะได้งานเสริมนั้นจะทำได้ได้เงินดีนะครับ อังคารเป็นเกษตราธิบดีนะครับ แต่จะต้องหาวิธีใหม่ๆหน่อยนะ หาวิธีใหม่ๆ มีอะไรที่มันพลิกพลิกแพลงสักนิดนึงนะครับ <coughs> บอกแม้จะไม่ใช้คำว่าซิกแซกนะ ใช้คำว่าพลิกแพลงแล้วกันนะใช้พลิกแพลงนะมีมีหัวพลิกแพลงหน่อย ก็จะทำให้ได้เงินมากขึ้นนะครับ ก็การเงินดีนะ เดือนนี้การเงินดีแน่ๆนะครับ ต่อมาเนี่ยเรื่องของความรักนะครับล้อกันไปกับเรื่องการเงิน เพราะว่าเป็นดาวดวงเดียวกัน ความรักความสัมพันธ์นะครับนะก็จะปรับตัวดีขึ้นแน่ๆนะครับ แต่คราวนี้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยไม่มีปัญหา แต่ช่วงครึ่งเดือนหลังปุ๊บเนี่ยนะครับ ไอไอความสัมพันธ์ดีๆเนี่ยมันอาจจะมี ตำหนินิดนึงแล้วกันตำหนิอาจจะมาจากเรื่องของการใช้จ่ายการเงินเนาะบางทีเนี่ย อาจจะต้องใช้จ่ายไปกับ คู่ครองหรือเพศตรงข้ามนะครับ อาจจะต้องใช้จ่ายไปกับอะไรที่มันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ไม่ไม่ไม่ทันเขาเรียกว่าไม่ทัน plan ไว้นะไอสิ่งที่มันไม่ได้ plan ไว้เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องใช้เงินนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ย จะยกย้ายนะครับเข้าทับกับอังคารเนี่ยวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนนะครับ คืออาทิตย์ผิดอังคารเป็นคู่ศัตรูเห็นไหมเป็นดาวคู่ศัตรูกันมันมันฟาดฟันกันบางทีอาจจะมีข้าวของพัง ข้าวของเสียหายนะข้าวของบางอย่างเสียหายชำรุดทรุดโทรมอาจจะต้องซ่อมต้องซื้อใหม่นะครับข้าวของบางอย่างนะครับหรือว่ายานพาหนะอะไรเงี้ยมีเรื่องของการใช้จ่ายนะเข้ามานะแต่มันไม่ได้ ถึงขนาดว่าทำให้คุณแบบโอ้โหล้มหรือว่าอะไรนะครับภาษาก็ ง่ายๆคือขนหน้าแข้งไม่ร่วงหรอกนะครับสบายๆนะราคาเงินเกษตราธิบดีมั่นคงอยู่ ก็ขนหน้าแข้งไม่ร่วงนะครับคือมันจะลิงก์กันนะที่พูดสับสนกันเนี่ยความการเงินความรักเนี่ยเพราะว่ามันลิงก์กันมันลิงก์กันนะครับบางทีคุณอาจจะ เสียตังค์ซ่อมรถให้แฟนนึกออกไหมหรือว่าแฟน ไป ขับรถแล้วก็ไปแบบ มีปัญหานู่นนี่นั่นเรา support ให้อะไรอย่างงี้นะจะเป็นเกี่ยวพันกันนะเรื่องแฟนกับเรื่องเงินนะครับหรือบางทีเนี่ย คุณ support แฟนในในทางใดทางหนึ่งก็ได้ support แฟนก็เอาเงินของเรา support แฟนไป นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยก็มันเป็นครอบครัวอยู่แล้วไม่ไม่เป็นไรแต่สำหรับคนโสดเนี่ยคนโสดเนี่ยคุณก็ต้องดูหน่อยนะครับว่าเแฟนที่ที่ที่เข้ามานะครับ ก็ เขาเป็นคนยังไงเออเขาต้องดูนิดนึงว่าเขาเอ้ยเข้ามาเข้ามาใช้เงินของเรามากเกินไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยดูให้ดีแล้วกันนะครับดาวอาทิตย์จะเจอดาวอังคารในเรือนการเงินนะครับในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนเพราะฉะนั้นหลังจากสิบเจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยนะครับต้องระวังความขัดแย้งเกี่ยวกับแฟนนะความสัมพันธ์ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินด้วยเห็นไหมอ่าก็จะมีตรงนี้นิดหนึ่งนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับอ่ะ ก็หวังว่าคงจะ ดูแลกันได้นะบริหารจัดการกันได้นะครับ ต่อมาในเรื่องสุขภาพและโชคลาภนะครับ สุขภาพและโชคลาภเหรอจริงๆแล้วราศีตุลเนี่ยสุขภาพนะ ก็ระวังช่วงครึ่งเดือนแรกเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยเสื่อมทับลัคนาราศีนะครับสายตาความดันระบบเลือดนะครับคอเลสเตอรอลในเลือดน้ำตาลในเลือดนะระบบหัวใจต่างๆนะครับระวังแค่นี้พอแล้วคุณก็ไปตรวจไปเช็คดูหน่อยนะครับไปตรวจสุขภาพดูนิดนึงอ่าน้ำตาลในเลือดเป็นยังไงบ้างคอเลสเตอรอลเป็นยังไงบ้างนะไขมันในเลือดอะไรเงี้ยไปตรวจดูสักนิดนึงนะครับหมอแม่ก็ว่าจะไปตรวจเหมือนกันนะเออนี่ก็คือจะปลายปีแล้วถึงรอบตรวจละนะครับก็จะต้องไปตรวจดูสักหน่อยนะตอนที่อาทิตย์เนี่ยเป็นนิจจาคือเสื่อมไงบางทีสายตาอาจจะเพิ่มช่วงนี้อ่าบางคนอาจจะไปต้องตัดแว่นใหม่นู่นนี่นั่นนะครับจะตัดแว่นในเดือนพฤศจิกายนนี้ก็ถ้าเกิดคุณได้ตัดแว่นใหม่ในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นการแก้ดวงเลยนะอ่าแก้ดวงอย่างชัดเจนนะครับอ่าตัดแว่นใหม่ทำฟันอะไรเงี้ยโอ้โหแก้ดวงได้เยอะนะครับอ่าแล้วก็ สุขภาพอย่างอื่นเนี่ยก็ไม่มีอะไรที่ที่น่าเป็นห่วงนะครับไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ พระเกศเนี่ยเข้ามาเล็งลัคนาราศีวันที่เก้า พฤศจิกาเพราะนั้นคุณอาจจะ มีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องเนาะกับเรื่อง วัดวารามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับหรือว่า งานพิธีกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาเกี่ยวข้องกับความเชื่อจิตวิญญาณพวกนี้นะครับหรืออาจจะได้ไปไปงานขาวดำก็ได้นะเออประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภนะโชคลาภเนี่ยวันที่หนึ่งมาดูก่อนวันที่หนึ่งราศีตุลเนี่ยถือว่าโดดเด่นนะครับถือว่ามีโอกาสพอสมควรนะครับด้วยราหูที่เป็นเกษตรนะครับอ่าหนึ่ง step สองก็คืออาทิตย์นะครับดาวโชคลาภทับลัคนาราศีถึงแม้ว่าอาทิตย์จะเสื่อมนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้มีผลแย่อะไรขนาดนั้นเพราะถือว่าเป็นดาวโชคลาภคุณก็เลยมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากอะไรที่มันเสื่อมๆนะจากของชำรุดเอ่ยอะไรเอ่ยนะอ่านั่นคือวันที่หนึ่งนะครับ ในส่วนวันเอ่อในส่วนวันที่ สิบหกนะครับ สิบหกเนี่ย ก็ถือว่าโดดเด่นเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นเกษตรด้วย นะครับดาวศุกร์ยกย้ายวันที่สี่เพราะนั้นเนี่ยสิบหกพฤศจิกาเนี่ย ก็ถือว่าโดดเด่นมากขึ้นนะครับดาวการเงินอย่างดาวอังคารเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปโดนดาวอาทิตย์เนี่ย เบียดเบียนนะก็ยังเข้มแข็งอยู่ ราหูยังสถิตตำแหน่งเดิมพูดง่ายๆว่า ดูเหลี่ยมดูมุมแล้วเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ยมีลุ้นมากกว่าวันที่หนึ่งอีกนะ ราศีตุลนะวันที่ สิบหกมีลุ้นมากกว่าวันที่หนึ่ง นะครับขนาดวันที่หนึ่งเนี่ยราศีตุลเนี่ย หมอแมนจัดไว้อันดับสองแล้วนะ <laughs> อันดับสองแล้วนะเออก็เดี๋ยวไปลุ้นกันว่า วันที่สิบหกเนี่ยจะอยู่อันดับไหนนะครับ บางคนอาจจะบอกว่าโอ้โหถ้าวันที่หนึ่งเนี่ยอันดับสองแล้วเนี่ยวันที่สิบหกเนี่ยมันมีมันมันดวงมันดีขึ้นนะก็จะต้องเป็นอันดับหนึ่งเลยเนี่ยหมอแมนก็บอกว่า ยังไม่ใช่นะเพราะว่าต้องพิจารณาราศีอื่นๆด้วยเพื่อนๆ <laughs> ว่าเขาจะดีขึ้น หรือแย่ลงมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วค่อยมาเทียบกันนะในการจัดอันดับเป็นแบบนี้นะครับอ่ะก็ประมาณนั้นนะครับก็เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันในคลิปที่เจาะเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะแล้วกัน และนี่คือดวงชะตาลัคนาราศีตุลในเดือนพฤศจิกายนสองห้าหกแปดครับ